อันนี้ย้อนไปตอนปีห้าสามอยากจะไปปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญซึ่งมันจะเป็นทางระหว่างที่จะไปสิงห์บุรีอ่ะก็เข้าสิงห์บุรีแล้วล่ะแล้วก็ไปโดยที่เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็อยากแค่ไปสามวันเราไปวันศุกร์ไปถึงศุกร์บ่ายๆก็ไปไปนั่งเล่นนั่งอะไรเงี้ยไปคุยกับคนที่นั่นก็ก็มีพระที่เลี้ยงมาแนะนำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วก็พักกุฏิดีนะกุฏิรวมกันมันจะนอนมาสามสิบกว่าคนก็พาขึ้นไปแล้วก็ไปเลือกที่นอนขึ้นไปปุ๊บเขาเลือกกันหมดแล้วแล้วก็เหลือเราคนเดียวหัวมุมเลยมันจะเอาขาชนกันนอนแบบนอนปูเสื่อแล้วก็เขาบอกว่าหกโมงหกโมงเย็นให้ไปไปไปรอกันที่ตรงศาลาศาลาปฏิบัติธรรมเราก็ไปรอซื้อขาวไปเลยแล้วก็ไปรอแล้วก็ไปซื้อน้ำปานะกินก่อนเพราะว่ามันปฏิบัติธรรมใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงนะฮะมันต้องมีเดินจงกรมก่อนแล้วก็นั่งสมาธิกรรมฐานก็ไปที่ไม่คิดอะไรอ่ะแต่วัดก็ไม่ได้น่ากลัวนะวัดก็ปกติก็ได้ไปกราบหลวงพ่อจรัญด้วยตอนนั้นพ่อจรัญยังไม่ได้มรณภาพก็ไปกราบแต่ท่านรู้สึกว่าท่านเหมือนเหมือนป่วยเยอะแล้วล่ะก็ขึ้นไปข้างบนศาลาแล้วก็คนเยอะมากคนแบบเป็นร้อยเลยเซตเราเนี่ยถูกจัดมันมันมันจะมีที่นั่งตรงกลางแบบยาวๆอย่างแล้วก็มันจะมีสองสองสองข้างที่เป็นแบบ
อืม
step ปูนขึ้นไปนึกภาพนะ step ปูนขึ้นไปแล้วก็นั่งตรงนั้นประมาณข้างละสองถึงสามคนจำไม่ผิดสองคนนี่แหละนั่งตรงนั้นอ่ะแล้วก็นั่งริมหน้าต่างด้านขวามือตรงช่วงกลางๆของศาลาแล้วก็มีพระที่เลี้ยงอธิบายให้ฟังแต่ว่าการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรอะไรยังไงแล้วก็มีการเดินจงกรมก่อนอย่างนี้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 นั่งกรรมฐานคนที่นั่งครั้งแรกเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงจะรู้สึกไงอย่าไปคิดมากนะมันอาจจะเป็นจิตที่เราคิดไปเองไม่ใช่นิมิตอย่างนี้อย่างนั้นไม่ว่างเปล่าแล้วก็เริ่มเดินจงกรมเสร็จปุ๊บเดินจงกรมประมาณคิดว่าประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ก็นั่งกรรมฐานพระพี่เลี้ยงก็ท่านก็นั่งด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่ที่แปลกที่สุดคือพอผมนั่งกรรมฐานหลับตาทุกอย่างเงียบสักพักหนึ่งอ่ะหูด้านขวาผมเนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งผมรู้สึกว่าต้นไม้ต้นนั้นน่ะเดินไปแล้วก็เดินมาวนเวียนอยู่นั่นน่ะตอนนั้นน่ะขนลุกเลยกลัวมากกลัวแบบกลัวสุดขีดแล้วแบบเฮ้ยในในสมาธินั่งเนี่ยนึกจิตไม่นิ่งแล้วเกิดเกิดอะไรขึ้นเจอแล้วหรือว่าคุณคิดไปเองวะแต่แบบเดินไปเดินมาเดินแบบเสียงเหมือนแบบต้นไม้ต้นใหญ่เดิน แล้วได้ยินเสียงคนพูดด้านหูด้านขวาว่าหิวหิวหิวน้ำข้าวเหนื่อยช่วยด้วยเงี้ยพูดอยู่อย่างเงี้ยจนผมแบบก็แบบก็ต้องนั่งต่ออ่ะเพราะว่าลืมไม่ได้ลืมตาไม่ได้เพราะว่าเราเราก็กลัวพระที่เลี้ยงกระดูกชั่วโมงหนึ่งแล้วขาด้านขวามันชามันชาแบบมันขยับไม่ได้หยิกก็ไม่เจ็บเพราะมันนั่งนานแล้วแบบพอออกจากบัลลังก์ปุ๊บพระพี่เลี้ยงนำออกผมจับมือพี่ด้านข้างพี่ได้ยินเสียงเหมือนผมปะพี่เขาบอกเสียงอะไรน้องพี่เขาบอกไม่ได้ยินนะน้องคิดไปเองหรือเปล่าแล้วผมหันมามองด้านข้างต้นไม้ก็อยู่ตรงนั้นน่ะตอนนั้นน่ะผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วคืนนี้นอนไม่หลับแน่ๆคืนนี้นอนไม่หลับแน่ๆแล้วก็พระพี่เลี้ยงก็นำออกจากสมาธิค่อยๆออกแล้วก็ค่อยๆให้เราแบบผ่อนคลายแล้วท่านก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้า เจอกันเราจะนั่งข้างล่างนะนั่งตรงกุฏิด้านล่างเราจะไม่ขึ้นบนนั่งตรงไหนนั่งตรงนั้นชิบหายแล้วกูกูต้องมานั่งตรงนี้กูจะเจออีกไหมพอลงมาปุ๊บก็มากินน้ำปานะคือคือน้ำปานะกินเป็นน้ำแบบนมถั่วเหลืองแล้วก็แบบไปก็ไม่อาบน้ำแล้วขึ้นข้างบนศาลานอนเลยแล้วก็แบบนอนครุ่นคิดทำไมชีวิตเรามันต้องเจออะไรแบบนี้วะแล้วคืนนั้นนอนก็ทุกคนก็หลับหมดเราเป็นแบบเนี้ยเหมือนในหนังเลยไม่หลับอยู่คนเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นวะครับเสียงคนคุยอยู่ข้างล่างอยู่คนเดียวเหมือนพูดพูดเองตอบรับเองถามเองแล้วตอบเองอยู่เนี้ยพูดอยู่แล้วผมก็ว่าอะไรจะลุกขึ้นไปดูก็แบบเฮ้ยไม่กล้าเหมือนตอนแรกผมนึกว่าที่ที่นึกว่าคุยคุยสองคนแต่ให้จับเสียงแล้วคุยคนเดียวคุยถามไปตอบมาเออเองก็แบบคือจำไม่ได้แล้วประโยครู้ประโยคเพราะมันนานหลายปีแล้วก็เหมือนเคลิ้มหลับไปได้ยินเสียงระฆังเคาะเสียงฆ้องอ่ะแล้วก็ประมาณตีห้าก็ต้องลุกก็ไปนั่งไม่ต้องเดินจงกรมนะนั่งสมาธิประมาณชั่วโมงหนึ่งก็นั่งไม่ได้เพราะยุงเยอะมากก็มาทานข้าวเช้าแล้วก็กลางวันก็ชิวๆแล้วไม่ได้ทำอะไรแล้วพอหกโมงเย็นก็เจอกันนี้หกโมงเย็นเราก็รอนะเมื่อไหร่มันหกโมงสักทีวะมันก็นานเลยวันนั้นไอเราจะหนีกลับก่อนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเราต้องอยู่จนครบหกโมงเย็นก็เจอกันศาลาข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนก็เป็นพี่เลี้ยงรูปเดิมที่บ้านเหมือนเดิมแล้วก็เดินจงกรมก่อนแล้วก็นั่งสมาธิทีนี้ตอนนั่งสมาธิเนี่ยนั่งไปตอนแรกมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนี่โล่งใจเลยโล่งใจสบายมากมันมาเกิดตอนช่วงท้ายๆชั่วโมงที่จะออกจากสมาธิออกจากบัลลังก์ได้ยินเสียงต้นไม้เดินเหมือนเดิมเลยวุบพับแล้วก็บอกว่าหิวหิวเหนื่อยหิวแล้วแบบเอาตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแล้วทีนี้ออกจากบัลลังก์โดยที่ไม่สนใจแล้วมองไปหันไปปุ๊บวุบต้นไม้ต้นไม้มันเดินไปวุบแล้วมันกลับมาที่เดิมวุบแล้วมันกลายเป็นต้นไม้เหมือนเดิมตอนนั้นตอนนั้นไม่ตอนที่ลืมตามาออกจากสมาธินะหันไปเห็นเห็นแค่โคนขาเป็นโคนต้นไม้อะเดินไปกลับมายืนที่เดิมวุบลุกเลยเดินไปหาหลวงพี่เลยบอกหลวงพี่ผมเห็นต้นไม้เดินได้หลวงพี่บอกโยมนั่งตรงนี้ก่อนโยมโอเคนะโยมไม่เป็นไรนะแล้วก็ออกจากสมาธิทุกคนลืมตามาเห็นผมนั่งอยู่ข้างหน้ากับกับข้างหลวงพี่คือไม่ตลกมากคือแบบนั่งอยู่แล้วเหวอคนเดียวทุกคนก็งงว่านั่งตรงนั้นทำไมแต่แต่เราไม่ได้บอกพอทุกคนทยอยลงเราก็คุยกับหลวงพี่หลวงพี่ก็บอกว่าที่เนี่ยมันมีเรื่องเล่าว่ามันมีเปรตชื่อตาเฟื่องเป็นพระที่เคยบวชอยู่ที่นี่และเป็นพระที่ปฏิบัติไม่ดีที่ชอบเอาปัจจัยของเขาตัวเองนี่มันเป็นเรื่องเล่านะแล้วมีเคยมีเคสของคนที่นับถือศาสนาคริสต์แล้วเขาชอบนั่งสมาธิก็มาปฏิบัติที่นี่แล้วเขาเห็นเห็นเลยเป็นเปรตเลยยืนอยู่ตรงข้างกุฏิที่โยมนอนกันอยู่อะยืนอยู่เลยแล้วก็ร้องโหยหวนแบบเนี้ยเหมือนหิวน้ำหิวข้าวต้องวนเวียนอยู่ในวังวนของการที่ต้องชดใช้กรรมพี่บอกว่าหลวงพี่ไม่เคยเจอนะแต่นี่คือเล่าให้ฟังว่าถ้าคืนนี้นอนไม่หลับก็อย่าคิดมากก็พยายามนอนให้หลับซะแล้วก็พยายามพยายามทำใจให้สบายเราก็กลับมาที่พักก็เราไปกินน้ำปานะแล้วกลับมาที่พักแล้วก็มานอนและคืนนั้นเป็นคนคุยข้างล่างเหมือนเดิมมันถามไปตอบมาพูดทีนี้แบบไม่ไหวแล้วลงมาเลยไม่กลัวแล้วเจอผีมาขนาดนี้แล้วลงมามันเป็นคนบ้ายืนพูดอยู่คนเดียวเด็กวัด อเราเราเราก็นึกว่าผีเอาคนดีกว่าขึ้นไปนอนแล้วก็แบบมองตรงหน้าต่างที่หลวงพี่พูดว่าคนนั้นเขาเห็นคนที่เป็นเป็นเป็นนับถือศาสนาคริสต์แล้วมาปฏิบัติแล้วก็มองไปตรงนั้นมันจะมีเหมือนแบบคล้องระฆังแล้วก็มองเห็นว่าแล้วก็นอนหลับเก็บข้าวของแล้วก็ไปลาไปไปกราบหลวงพ่อจรัญแล้วก็กลับมาพร้อมกับความงุยงงว่ามาปฏิบัติปฏิบัติธรรมโดยแท้แบบนี้แต่ก็คิดในแง่ดีว่าเขาอาจจะมาขอบุญตัวตัวเองเราก็คงไม่ได้มีบุญอะไรขนาดนั้นที่ให้เขานะแต่คิดว่าเขาคงเห็นคนปฏิบัติธรรมเยอะมั้งแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยกลับวัดหลวงพ่อจรัญอีกเลย